น่าจะเป็นของเซต A union กับ B ก็คือเอา PA บวก PB ลบPA intersect B ตัวนี้ก็คือส่วนที่ซ้ำ เนาะทำไมเราถึงต้องลบ เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนบวกตัวนี้แล้วบวกตัวนี้แสดงว่าตรงกลางเนี้ยหนูบวก2รอบนะคะ เพราะนั้นเราก็เลยต้องลบPA intersect B ออกไปนะคะ สูตรนี้ต้องจำเนาะ สูตรที่2นะคะ ถ้าเกิด A กับ B intersect กันได้เซตว่าง นักเรียนก็ไม่ต้องลบ A intersect B เพราะมันลบ0ก็ได้ค่าเท่าเดิม นะคะ ถ้าเกิด PA complement PA complement ก็คือไม่อยู่ใน ความน่าจะเป็นที่ไม่ได้ A ถูกไหมคะ ก็คือ1ลบ PA เพราะความน่าจะเป็นเนี่ย เป็นได้ตั้งแต่0ถึง1 0คือเหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นแน่นอน ถ้า1คือเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะนั้น PA complement ก็จะได้1ลบ PA นั่นเอง อันนี้ก็ต้องจำเนาะ ก็จะได้ตัวนี้ นะคะ ที่แรงเงานะก็คือ PA complement นะคะ ถัดไป PA ลบ B ก็คือ PA ลบ PA intersect B นะคะ มันจะคล้ายๆกับ ถ้าเกิดครูวาดเซต A กับ B นะ หาจำนวนนะ ถูกไหม A ลบ B ถ้าวาดรูปมันก็จะอยู่แบบนี้ ก็คืออยู่ในเซต A ไม่อยู่ในเซต B นะคะ เวลาหนูหาจำนวนสมาชิกกันนักเรียน หนูก็เอาจำนวนสมาชิกในเซต A ลบกับตรงนี้ใช่ไหม ลบกับจำนวนสมาชิกที่ซ้ำกัน นะ ก็จะเป็น NA ลบ B เท่ากับ NA ลบ NA intersect B นะคะ ในทำนองเดียวกันเลยกับ NB ลบ A ก็จะได้เป็น NB ลบ NB intersect A เหมือนกัน นะ ในทำนองเดียวกันเลยนะคะ คืออยู่ใน B ไม่อยู่ใน A นะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นการสอนพิสูจน์ ต่างๆ ไปดูตัวอย่างเลยดีกว่า ไปดูตัวอย่าง 3.3 เลยนะคะ ข้อ1นะคะ เดี๋ยวหนูไปทำเองเนาะ ปริภูมิตัวอย่างเขียนเป็นนะ ปริภูมิตัวอย่างก็คือเซตของ sample space นะคะ โยนเหรียญ3เหรียญก็เป็นได้กี่วิธี หัวก้อย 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 2กำลัง3ก็จะได้8วิธี เดี๋ยวก็ไปใส่เอาเอง นะก็ไปใส่เองนะคะ หัว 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 อะไรเงี้ย นะ เดี๋ยวไปใส่ต่อ ทีนี้มาดูข้อ 2 เลยค่ะ โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นที่พินิจจะได้รับทุนไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา เท่ากับ 3/4 นะคะ เราให้ PA แทนความน่าจะเป็นที่พินิจจะได้รับทุนไปสหรัฐอเมริกา นะคะ ส่วน PB แทนความน่าจะเป็นที่พินิจจะได้รับทุนไป ต่อประเทศอังกฤษ และถัดไปนะคะ อันนี้ก็คืออะไรความน่าจะเป็นที่พินิจจะได้รับทุนไปต่อที่สหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษ ถ้าสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษ อันนี้อังกฤษ อันนี้สหรัฐ อันนี้อังกฤษใช่ไหมคะ แสดงว่า PA Union B เท่ากับ 9/10 โจทย์ถามว่าความน่าจะเป็นที่พินิจจะได้รับทุนไปเรียนต่อทั้ง2ประเทศ ทั้ง2ประเทศแสดงว่าโจทย์ถาม PA intersect B เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ PA Union B เนี่ย สูตรของมันคือ PA บวก PB ลบ PA intersect B นะคะ เราก็แทนค่าไปเลย เรารู้อยู่แล้วว่าต้องใช้สูตรนี้เพราะว่าอะไร เพราะมันมี PA Union B เรารู้ PA รู้ PB เพราะนั้นหา PA intersect B ได้ นะคะ เพราะนั้นเราแทน PA Union B ไปคือ 9/10 PA 3/4 PB 7/10เพราะนั้น PA intersect B ก็จะได้เท่ากับ 3/4 บวก 7/10 ลบ 9/10 จะได้เท่ากับ ลบ 2/10 ก็คือ 1/5 ทำส่วนให้เท่ากัน คอรนอเป็น 20 ก็เป็น 15 ลบ 4ข้อนี้ตอบ 11/20 ตอบ 11/20 นะคะ ถัดไปข้อ 3 ข้อ 3 ถามว่า AB เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกัน ไม่เกิดร่วมกัน แสดงว่ารูปเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่เกิดร่วมกัน ถ้าไม่เกิดร่วมกัน NA intersect B เท่ากับเซตว่าง ถูกไหมคะ NA intersect B เท่ากับเซตว่างนะคะ โจทย์ให้ PA เท่ากับ 0.4 PB เท่ากับ 0.5 นะคะ ให้นักเรียนหา PA union B อ่ะ PA union B นักเรียนก็เอา PA บวก PB ก็ PA intersect B เท่ากับ 0 ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ 0.4 บวก 0.5 ได้ 0.9 นะคะ ข้อที่ 2 ให้หา PA complement สูตรก็คือ 1 ลบ PA ได้ 0.6 นะคะ ตัวถัดไป PA complement intersect B อ่ะ ลองวาดรูป A complement นะคะ ก็คืออยู่นอก A intersect กับ B แสดงว่า PA complement intersect B ก็ได้เท่ากับ PB ก็ตอบเลยค่ะ 0.5 ตอบเลยนะคะว่าคือ 0.5 ข้อถัดไปนะคะ ข้อ 4 เป็น 3 เซตเนาะไม่ออกนะคะ ก็ไปทวนเอาเองแล้วกันนะ 3 เซต ไปดูข้อที่ 5 เลย ข้อที่ 5 นะคะ บริษัทแห่งหนึ่งมีตำแหน่งว่าง 1 ตำแหน่ง มีผู้เข้าสมัครทำงาน 3 คน 3 คนนะ โอกาสที่การกับขิมจะได้เข้าทำงานที่บริษัทนี้มีเท่ากัน แต่คณินมีโอกาสเป็น 3 เท่าของการนะคะ เพราะนั้นเนี่ย PA เนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยก็คือเซตทั้ง 3 คนนี้เลย รวมกันได้ 1 นะคะนะเราให้ A แทนเหตุการณ์ที่การได้เข้าทำงาน A แทนเหตุการณ์ที่การได้เข้าทำงานนะคะ B แทนเหตุการณ์ที่ ขิมได้เข้าทำงาน ส่วน C แทนเหตุการณ์ที่คณิน ได้เข้าทำงาน นะคะ ทีนี้โจทย์บอกว่า โอกาสที่การและขิมจะได้เข้าทำงานเนี้ยเท่ากัน ครูให้การได้ทำงาน กับขิมได้ทำงานเท่ากันมีค่าเท่ากับ x นะคะ คณินมีโอกาสเป็น 3 เท่าของการแสดงว่า PC เท่ากับ 3x เพราะเป็น 3 เท่า นะคะ แต่เนื่องจาก 3 คนเนี้ย นะคะเอา PA บวก PB บวก PC เงี้ยต้องได้เท่ากับ 1 นักเรียนก็จะได้ x บวก x บวก 3x เท่ากับ 1 นะคะ เพราะนั้นหนูจะได้ 5x เท่ากับ 1 x เท่ากับ1ส่วน5ข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าการได้เข้าทำงานบริษัทนี้PA ใช่ไหมคะ PA ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน5ข้อที่2 3x นะ ถ้าเกิด 3x ก็เป็น3ส่วน5คณินไม่ได้เข้าทำงานบริษัทนี้ นะคะ ก็คือโจทย์ต้องให้หา PC complement เพราะคณินไม่ได้ก็เป็น C complement ก็จะได้เท่ากับ1ลบ PC ได้เท่ากับ1ลบ1ส่วน5เท่ากับ4ส่วน5นะคะ คณินไม่ได้เข้าทำงานบริษัทนี้มีค่าเท่ากับ4ส่วน5
ครูคะ
ค่ะ
คณินคณิน3/5ไม่ใช่เหรอคะ
คณิน3ส่วน5เพราะนั้น1ลบ3ส่วน5ก็จะได้เป็น2ส่วน5คณินไม่ได้เข้าทำงานเท่ากับ2ส่วน5นะคะ ถัดไปข้อที่ 6 นะคะ บอกว่าให้ A และ B เป็นเหตุการณ์ โดยที่ PA เท่ากับ 0.6 นะคะ PA ลบ B เท่ากับ 0.2 นะคะ แล้วก็ PA union B เท่ากับ 0.8 นะคะ ให้หนูหา PB PA ลบ B หมายความว่าไง อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B PA ลบ B มีค่าเท่ากับ PA ลบ PA intersect B นะคะ PA ลบ PA intersect B เท่ากับ 0.2 อันนี้ครูให้เป็นสมการที่ 1 ไว้ก่อนนะคะ PA union B เท่ากับ 0.8 PA union B หาจาก PA บวก PB ลบ PA intersect B ครูให้เป็นสมการที่ 2 ไว้นะคะ ให้เป็นสมการที่ 2 ไว้ ทีนี้นะคะ โจทย์ให้หนูหา PB เนาะ เราสามารถหา PB ได้ไหม ได้ เพราะเราก็ย้ายสมการที่ 1 มา จากสมการที่ 1 นะคะ เราจะได้ PA intersect B เท่ากับ PA ลบ 0.2 ถูกไหม หนูย้าย 0.2 ไปลบ ย้ายตัวนี้มาบวกนะคะ ก็จะได้เท่านี้ พอได้เท่านี้เสร็จแล้วเนี่ย หนูก็แทนค่าลงไปในสมการที่ 2 แทนค่า PA intersect B ในสมการที่ 2 หนูก็จะได้เป็น PA บวก PB ลบ PA ครูกระจายเลยนะ ลบลบได้ เดี๋ยวเขียนแบบนี้ไว้ดีกว่า ถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ย PA ลบ PA เนี่ยได้ 0 นะคะ เพราะนั้นเราจะได้ PB ลบคูณลบเป็นบวก 0.2 เท่ากับ 0.8 เพราะนั้นได้ PB เท่ากับ 0.8 ลบ 0.2 เหลือ 0.6 เพราะนั้น PB ตอบ 0.6 นะคะ ถัดไปข้อ 7 นะคะ เขาบอกว่าจากการสอบถามวิธีเดินทางมาทำงานของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ได้ข้อมูลว่าพนักงาน 50% เดินทางด้วยรถประจำทาง 30% เดินทางด้วยรถยนต์รถไฟฟ้านะคะ แล้วก็ 20% เดินทางด้วยรถประจำทางและรถไฟฟ้านะคะ เพราะนั้นครูให้ A แทนเหตุการณ์ที่พนักงานเดินทางด้วยรถประจำทาง ให้ A แทนเหตุการณ์ที่ พนักงานเดินทางด้วยรถประจำทางนะคะ B แทนเหตุการณ์ที่พนักงานเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เพราะนั้นโจทย์บอกว่าเขาเดินทางด้วยรถประจำทางเนี่ย 50% ก็คือ 0.5 นะคะ 50 ส่วน 100 เท่ากับ 0.5 B แทนเหตุการณ์ที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า 30% ก็ 30 ส่วน 100 ก็จะได้เท่ากับ 0.3 นะคะ โจทย์บอกว่าและพนักงาน 20% เดินทางด้วยรถประจำทางและรถไฟฟ้าก็คือ P A intersect B เพราะเขาใช้คำว่าและนะคะ เท่ากับ 20% คือ 0.2 ทีนี้เขาบอกว่าถ้าสุ่มพนักงานมา 1 คน จงหาความน่าจะเป็นที่พนักงานคนนี้จะไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทางหรือรถไฟฟ้า ความน่าจะเป็นที่พนักงานคนนี้ไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทาง ไม่ได้เดินทางด้วยรถประจำทางหรือรถไฟฟ้า เขาให้หา PA Union B Complement ถูกไหมคะ ก่อนอื่นเลยหนูหา PA Union B ก่อน ก็จะได้เท่ากับ PA บวก PB ลบ PA intersect B นะคะ ก็เอา 0.5 บวก 0.3 ลบ 0.2 ได้เท่ากับ 0.6 นะคะ เพราะนั้น PA intersect A union B complement ก็มีค่าเท่ากับ 1 ลบ 0.6 เท่ากับ 0.4 นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบ 0.4 ข้อ 8 เป็นข้อสุดท้ายของเรื่องนี้ไปเลยนะคะ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมีผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจหรือเบาหวาน 60% นะคะ ครูให้ A แล้วกัน แทนเหตุการณ์ ที่ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจ B นะคะ แทนเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ทีนี้เขาบอกว่า ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจหรือเบาหวานเนี่ย 60% 60% เขาใช้คำว่าหรือนะคะ แสดงว่านักเรียนได้ PA union B เท่ากับ 60 ส่วน 100 หรือ 0.6 นะคะ ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจ 28% โรคหัวใจ PA เท่ากับ 0 28 ส่วน 100 0.28 PB แทนเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะ 41 ส่วน 100 ก็ 0.41 ถ้าสุ่มผู้ป่วยมา 1 คน จงหาความน่าจะเป็นที่ผู้ป่วยคนนี้จะเป็นโรคเบาหวานเพียงอย่างเดียว เบาหวานเพียงอย่างเดียวก็คืออะไร P B ลบ A ถูกไหมคะ PB ลบ A เท่ากับเท่าไหร่ เป็นโรคเบาหวานอย่างเดียว เพราะนั้นหนูหา PA union B ก่อน หา PA intersect B ก่อนนะคะ ก็จะได้ PA บวก PB ลบ PA intersect B 0.28 บวก 0.41 เท่ากับ 0.69 ลบ PA intersect B เพราะนั้น PA intersect B เท่ากับ 0.69 ลบ 0.6 ได้ 0.09 ข้อนี้ข้อสุดท้ายนะ แป๊บหนึ่งนะ <coughs> นะคะ ทีนี้หา PB ลบ A นักเรียนก็เอา PB ลบ PB intersect A มองภาพออกเนาะ ก็คืออยู่ใน B ไม่อยู่ใน A นะคะ ถ้าเกิดครูวาดรูปนะ อันนี้เป็น B นี้เป็น A นะคะ อยู่ใน B ไม่อยู่ใน A อันนี้คือ B ลบ A เพราะนั้นเราก็เอา PB ลบ PB intersect A นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 0.41 นะคะ ลบกับ 0.09 คิด 0.32 เพราะนั้นผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานอย่างเดียวนะคะ ตอบ 0.32 โอเค จบแล้ว